มัน
อ้าวอ้าวแล้วที่เราทำกันมาคืออะไร
กลับมากลับกลับมาละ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 
ต่อมาดิ <laughs> ที่เราทำมาคืออะไร
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันทะลุ
ไม่ไม่ มาอัดแล้วมันอัดอัดแล้ว
โอ้โห โอ้
เราจะ skip ไปตอนจบเกมเลยแล้วกันไปเจอกันทุกคน คามุย
เขาอุ้ยชิง
คือทุกคนครับตอนนี้แบบ เลือดสิบสี่ล้าน เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้โหสรุปโดนอิทจิ
เอ้ย
โกคูก็จำเป็นนะเว้ย
มันจะเป็นหมดทุกด่านแหละยกเว้นสตอรี่ดอสตอรี่
ตาย
สตอรี่ก็ใช้ไม่ได้
ใจทั้งหมด
อเมริกามีห้าธรรมดา
ฉันเอาไว้ในทั้งหมดใน
โง
นี่ตอนนี้
ใจ่
แท้โง่แท้
มีเป็นหนึ่งบางใบ
โง่แท้
ก็ทันที พี่เปิดเพลงบิสาดิพี่ให้ติดลิขสิทธิ์ไปเลย
กี่โมงแล้ววะ เที่ยงคืนสี่สิบเอ็ด ว้าวยอด
สุดยอดมากทุกคน มัน Amazing มากเลย พี่รู้ไหมพี่เป็นพี่กิจเป็นลูกหูขวางตาผมมากเลยเออวินมองไม่เห็นเลยนะ
โทษทีพี่มา ทหารผ่านศึก
ใครเป็นคนบังวะมึงดู แม่งไปยืนบังเอง
พี่ทำไมรู้สึกแล้วปั๊ม damage ในนี้มันเยอะกว่า Infinity อ่ะพี่
ก็เพราะว่าตอนที่เราเริ่มมาใช่ไหมไอตัวเริ่มต้นอ่ะมันเลือดเยอะกว่าใช่เปล่า
ดำเลือดเลือดเยอะมาก ตอนนี้เท่าไหร่วะโอ้
เออนั่นแหละ
เยอะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูฟี่มันติดเลือดไหลจากตัวอะไรวะ
ฮะ
ดีโอไงเฮียเพิ่งเห็น มันไม่ติดไฟอะพี่ไอ้พวกเนี้ยแปลว่าสติไม่ติดไฟ
ไม่คือ ไฟดำหรือเทเวสุริยาเว้ย มันจะถ้าในเรื่องนะ มันจะติดไฟจนกว่าจะตาย
มันจะมอดไหม้ไปตลอดจนกว่าคู่ต่อสู้มันจะตาย
ไม่จนกว่าจะตายแบบ เอาถึงตายอ่ะเออ ง่าย
อ่ะว่าอ่ะ เอาทีละหมื่นหนึ่งเลือดมันสิบสี่ล้าน
พี่รู้สึกว่าเราจะจบที่เวสสี่สิบห้าว่ะ
ๆใช่ โอมรู้สึกแบบดีเลย
เฮ้ยแต่ตัวแอร์ เปล่าวะตัวแอร์มายัง
ตัวแอร์ไม่มีเลยไม่มีตัวแอร์เลย
เออว่ะ
มีตัวเอแค่ตอนนั้นอ่ะ
คิดคิดคิดล้านล้านร้อยล้าน
ที่
ร้อยสามสิบล้านแล้วคิด
เชี่ย กูกูกูฟาร์มเอาหรือกูฟาร์ม
เออดีนะเว้ย ปั๊ม damage ด้วยได้ orb ด้วย
เอาจริงๆนะกูนึกว่า กูเล่นด่านทีละอยู่
<laughs> จากเรื่องอะไรวะ นึกไม่ออก ไม่ใช่
อ่ะมิกตามกูมาเดี๋ยวให้ดูหลักฐานว่ามันมาจากเรื่องโทริโกะตามมา
อ่ะตามไปไหน ตามไป
เนี่ย แม่งมีแต่เนื้อเนี่ยเนื้อ ขาไก่
ก็ก็เ
วัตโทริโกะ
แล้วไอ้สลามนี่มาจากไหน
ออใช่โทเรโกะแต่มันมาจากตอนไหน ภาคไหน
ภาคไทย
ภาค
วินาทีที่เท่าไหร่
ภาคไอ้นั่นเหรอภาคหลงป่ะภาคที่มันไอ้นั่นอะ ไปเอาอะไรวะ ไปเอาปลาในน้ำตก
ฟองสบู่
ใช่ปะวะ
ผมว่าเป็นภาพฟองสบู่อย่างเดียว
ไม่รู้ว่ะ
พี่กีดบัง
ต้องไม่คิดดีกว่าคิดแล้วแม่งปวดหัว
กูขอร้องพีซพี่กีดอย่าบังผม
กดสปาโร่เฉยๆอย่าด่า
ไอตัวเอมันมาเร็วตัวเอร้อยเมตร
ไอ้สวย
เออตัวแอร์มาแล้ว
โอ้โหสตันกันรัวๆเลยยกตีเนี่ย
แต่อยู่ร้านคุณ
ตัวเอมาไม่เกรงใจกันเลย
วิเจเกอร์วางนะ คลิปนี้อาจจะได้ลงตอนเช้า
อ่าเพราะ เพราะพี่ไม่ตัดแล้วพี่ก็ขี้เกียจแค่นั้นแหละ
พี่ ขี้เกียจตัดพี่อยากนอน
ใครก็รู้พี่ ผมเข้าใจ แต่โดนพี่กินลากไม้เล่นเนี่ยไม่งั้นไปนอนแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดมาแล้วไปนะไม่
ที่ที่จริงอาจจะเป็นความผิดของดีเคนะแต่ส่วนใหญ่เป็นความผิดของพี่กิจเอา
จะขำอะไรกิจ ไม่นะเออหลอด อาเวจิต้า ไปแล้วไปแล้ว
เกี้ยว
บ๊ายบาย
เวจิต้าร้อยเมตร
เอาตายโง่
แล้วก็ตาย อยากชอบเลยอ้าวพี่ด่าคนดูทำไมอ่ะด่าโง่
ไม่พี่ไม่ได้ด่าคนดู
เอ็งมิกตอนนี้ได้เมกูเท่าไหร่อะ
สี่ร้อย สี่ร้อยล้านเฮ้ย
อะไร
สี่ร้อยล้าน
เยี่ยเว็บสี่สิบห้าได้เวสี่ร้อยล้าน
จะห้าร้อยล้านแล้วจะห้าร้อยล้านแล้ว ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้วกิด
ตอน
แม่งเยอะเกิน
ไม่ skip ละโอ skip ไม่ได้ ไอตัวแอร์เราจะแพ้เพราะตัวแอร์แน่เลยจากจากสภาพอะ
ไม่ตัววิ่งตัววิ่งเร็ววิ่งเร็วกว่า
อ้อ
ไม่ช้า
เดน โทษ
ตัววิ่งโดน stun หมดแล้ว
บ๊ายบาย คิดถึงหกร้อยไหมหกร้อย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 ดิ หกร้อย
อยู่เวลาอยู่เพื่อน
เฮ้ยห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ เฮ้ยจะถึงแล้วว่ะจะถึงแล้วว่ะ แล้ว จะ
ที่หยุดเวลาก็คุ้มอ่ะ
เปิดเพลงทำไม อัดคลิปแม่งเปิดเพลงด้วย ดีวะ
ลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
เออ เค เครดิตซีเล็กนะครับ เศษ ไม่ เศษเหล็กไม่
พี่พี่รู้ไหมโปรแกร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 มอ่าโปรแกรมตัดต่อไปก็มีแบบโซนเสียงนะพี่ก็ตัดเสียงซาวไป
มิกตอนนี้กู damage เท่าไหร่เพื่อน
พี่เกียร์
อ่าเกือบหกร้อยล้านแล้ว
ห้าร้อยแปดสิบ
เนี่ยแต่ไททันกรอบมันจะเข้าเข้าบ้านแล้วเพื่อน
ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบไหม
ช่างมัน
ห้าร้อยเก้าสิบแล้ว หกร้อย หกร้อย หกร้อยดี หกร้อย นิดเดียว นิดเดียว ห้า ห้าล้าน ห้าล้าน สี่ล้าน เจ็ดล้าน ไอ้สามล้าน สองล้าน หนึ่งล้าน หกร้อยแล้วกิจ หกร้อย
เอ้ยเฮียได้ไงวะไอ้สัส
หกร้อยล้าน เฮ้ย <laughs> แม่งเยอะเกิน
โอ้โหบัฟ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 เพื่อน
เอาบัฟหมดไอ้สัตว์เอ้ยต้องทำใหม่ช่างมัน
กูได้หกร้อยล้านแล้วกูดีใจแล้วเพื่อน ดีใจแล้วไอ้น้องไอ้น้องทำหน้าที่ดีมาก
<laughs>
พี่พี่ภูมิใจในตัวน้องแล้วไปบัฟบัฟต่อ
ใช่ พี่ภูมิใจตัวน้องมาก ตา เรียบร้อยตา
อ่าพี่อย่าลืมค่าจ้างที่เราสัญญากันไว้นะพี่
โอม
เออ
พี่ไม่ตัดคลิปเลย รอพรุ่งนี้
เฮ้ยได้ตัวอี พี ด้วย
เฮ้ย ได้เอ็ก
โอ้โห
พีด้วย เฮ้ย
โอ้
ดีเกิน มันดีมากเลยนั่น
Infinity แบบไปว่ะ Infinity แบบได้ของดีว่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ให้วาร์ปพี่มิกเปิด
เดี๋ยวนะกิดกิดคลิป
เปิดนะ
คลิป คลิป
มาปัง เราไปเราไปจบคลิปที่ไหนกันดี
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่คลิปประเด็นก็คือ
เซิร์ฟเซิร์ฟวีพี่เซิร์ฟวีพี่เซิร์ฟวีพี่
ได้ออฟไหมได้ออฟไหมไปไปดูไปดูออฟ
เดี๋ยวไปดู
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ เรียกว่ารีวิวได้ไหม นี่รีวิวนะเว้ย
ไม่ได้
แล้วก็มาดูอัปเดตใหม่แบบ
ไม่ได้เรียกรีวิวไม่ได้
คือเพิ่งอัปเดตเลยอ่ะ ก็มาอัดคลิปเลยอย่างเงี้ย แอค
ลง ลงทุนเพื่อคนดูไงพูดไปพูดไป
แล้วพวกมึงไปไหนกัน ปิดคลิป ปิดคลิปดิ ปิดปิด
เฮ้ยปิดคลิปมาปิดคลิปปิดคลิปเฮ้ยเราเป็นกันเองนะพี่เราอย่าไปเราอย่าไปสนอะไร
เออ เออ ปิด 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 ปิด
ค่ะ เอออะไรท่าไหนวะหนึ่ง ซา บาโด
อ่า สำหรับใครที่อยากไปติดตามกิจก็ Facebook ชื่อกิจ พิมพ์ไปเลยครับว่าชื่อกิจ
กูบอกเลยนะเว้ยไอคนที่ชื่อเกียร์ไม่เยอะมาก
ชื่อกิจศิวกรตุ้มมีนะครับ มันจะวงเล็บไว้ด้านหลังว่าศิวกรตุ้มมี S I W A ช่างมันที่เหลือไปค้นเอง แล้วก็โอมก๊อตโอมก๊อตช่างไม่
เอ้ยให้ให้พี่โอมา
ไม่ต้องบอกหรอก ปิดคลิปดิ โอม ปิด
กดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วย แล้วอย่าลืมกด dislike ทุกคลิปด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วก่อนจะแบนมึง โอเคครับ แล้วก็กด subscribe กดไลค์ ย้ำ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 ไปเรื่อยๆ
Unsub ด้วยครับ
กดสองครั้งครับกดสองครั้ง
โอเคกดไลค์ผมด้วย
<laughs> กดสองครั้งกดทุกอย่างสองครั้งครับ
ไปแล้วเจอกัน คามุย
เตะกูดบายครับเว้ยเออ
ยา